สวัสดีทุกชีวิตครับคุณผู้ชมครับวันนี้ Mr.morgan เข้าครัวอีกแล้วครับกินกับมอร์แกน ช่วงนี้เนี่ยนะครับหลายคน กังวลเรื่องโควิดแน่นอนครับผมเองก็เหมือนกันนะฮะผมก็กลัวเหมือนกัน แต่โควิดมันน่ากลัวตรงไหนรู้ไหมครับน่ากลัวตรงที่ เราติดเนี่ย ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนที่เรารักติดเนี่ยแล้วเราช่วยอะไรไม่ได้เนี่ยอันนี้น่ากลัวครับ มันช่างโดดเดี่ยวเหลือเกิน คือเราไปเป็นแทนไม่ได้อะนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือต้องป้องกัน เท่าที่ทำได้นะครับก็คือดูแลสุขภาพให้ดีจะใส่แมสกี่ชั้นก็ว่ากันไปนะครับจะล้างมือจะอยู่ห่างผู้คน ก็ work at home ก็ทำไปนะครับเท่าที่ทำได้และผมเชื่อว่าทุกคนก็ทำอยู่แล้วทุกวันนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำต่อเนื่องคือเรื่องอาหาร อาหารไทยมีสมุนไพรมากมายครับที่เขาบอกว่าช่วยต้านโควิดหรือเป็นช่วยบรรเทาโดยเฉพาะพวกเครื่องสมุนไพรต่างๆนะครับวันนี้เมนูที่ผมจะทำก็คือ ต้มยำขาหมูสูตรคุณพ่อครับพ่อผมทำต้มยำเนี่ยอร่อยกว่าคุณแม่อีกนะฮะคุณแม่นี่มาสายเปรี้ยวครับคือแกงส้มแต่ถ้าคุณพ่อเนี่ยมาสายเผ็ดสายต้มยำ พ่อแกล้มเหล้าเนี่ยอร่อยมาก <laughs> เอามาดูมาดูว่าต้มยำขาหมูมีอะไรบ้าง นี่ครับคือขาหมู ขาหมูเนี่ยประมาณเจ็ดขีดนะ น้ำปลาน้ำตาลน้ำเปล่า มะนาวเกลือ และนี่ครับไอ้เจ้านี่แหละสมุนไพร หอมแดงนี่ผมใช้ใหญ่ๆหน่อยนะหอมแดงใหญ่และก็ตะไคร้ตะไคร้นี่หนึ่งต้น นะฮะต้นใหญ่ๆถ้าต้นเล็กๆก็สองต้นแล้วกัน ข่าหนึ่งหัวหั่นเป็นแว่นอย่างนี้ นะครับ ปกติถ้าถ้าคุณพ่อผมทำนั่นก็คือว่าทั้งต้นเลยนะแล้วก็ม้วนออกมาแล้วทุบๆๆๆอ่าแล้วก็มัดทั้งต้นแล้วโยนลงไปในหม้อ <laughs> ตามภาษาอ่าเขาเรียกว่ากับแกล้ม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำนะครับก็คือ ต้มน้ำให้เดือดนะครับพอน้ำเดือดอย่างนี้แล้วนะฮะสิ่งที่เราต้องทำก็คือนี่ครับ ใส่เครื่องปรุงลงไปเครื่องปรุงที่เราจะใส่ก่อนก็คือพวกนี้ครับ เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะต้มให้มันมีกลิ่นนิดหน่อย หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมา ทำขั้นตอนต่อไปครับหลังจากเนี่ยฮะเราเห็นไหมฮะพอต้มแล้วมันจะเริ่มมีกลิ่นแล้วคราวนี้เกลือใส่ลงไปประมาณนี้นะฮะ ใส่เกลือลงไป ขาหมูนี่เลยนะครับ ใส่ลงไป คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราใส่หมูไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรเลย ตั้งเวลาไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็คือเราจะตุ๋นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เตานี้ก็ตั้งเวลาได้นะฮะกดแล้วก็ กดไปเลยหนึ่งชั่วโมง นี่หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็อาจจะลดไฟลงมาหน่อยนะฮะ ผมตั้งเวลาประมาณนี้ ในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเดือดแล้วเนี่ย เราต้องพยายามตักไอ้เจ้าคราบพวกนี้ออกไปทิ้งนะฮะ เนี่ย เพราะว่ามันจะเป็นเลือดเป็นคราบที่ออกมาจากเนื้อหมู ส่วนนี้จะทำให้มันคาวไม่อร่อยนะครับ ฉะนั้น ต้องคอยตักไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้หมูมันเปื่อยนุ่ม เอาละครับ ช่วงนี้ไปเล่นดนตรีก่อนดีกว่า คุณผู้ชมครับระหว่างที่ผมก็รอนะครับ ก็เล่นซึงไปก่อน หนึ่งชั่วโมงอ่ะคิดดูดิผมต้มไว้หนึ่งชั่วโมงซึ่งแน่นอนว่า มันต้องใช้เวลาทีนี้มาดูว่ามันสุกหรือยัง แล้วก็เอาส้อมเนี่ยจิ้มไปที่เนื้อเห็นไหม จิ้มเข้าไปปุ๊บมันก็นิ่มๆหนึบๆแล้วเนี่ยแสดงว่าเปื่อยแล้วเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเปื่อยแล้ว พอเปื่อยแบบนี้ปั๊บเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปครับ เครื่องปรุงที่จะใส่ตอนนี้ก็มีใบกะเพรานะใบกะเพราก็ใส่ไปได้เลย แล้วก็พริกสด พริกแห้งเนี่ยก็ใส่ลงไป จะเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ชอบนะครับ ใบมะกรูดก็ฉีกฉีกใส่ลงไป มีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปอ่า แล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำตาลนะครับนี่น้ำตาลนะครับ น้ำปลา เราค่อยๆปรุงไปนะครับเพราะว่าอยู่ที่ความชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยหวานมากหวานน้อย ขาหมูต้มยำแน่นอนครับว่าเปรี้ยวต้องนำนำมาก่อนแน่นอนแต่มะนาวเนี่ยผมจะใส่ทีหลังตอนที่เราจะทานเพราะว่า มันจะได้ไม่ขม แล้วก็อยู่ที่ว่าใครจะชอบมากชอบน้อยนะครับเดี๋ยวเราต้มไว้ประมาณสักสิบนาที ก็คงจะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสักครู่กลับมา ไปเล่นซึงก่อน คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ คิดว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการรับประทานผมก็จะบีบมะนาวลงไปก่อนในถ้วยนี้ นะฮะ แค่นี้พอ ครับคือแต่ละคนชอบเปรี้ยวหวานไม่เหมือนกันผมก็จะทำอย่างนี้นะฮะคราวนี้เราก็ ตักน้ำต้มยำมา ผสมลงไป นี่นะแล้วก็ตักหมูลงไปนี่แหละนะครับ อือหือคุณผู้ชมครับ หอมเชียวนะฮะชิมชิมน้ำหน่อยเป็นไง มันจะลงตัวพอดีอยู่แล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้อง มาปรุงมะนาวเข้าไปเพิ่มเพราะว่า มะนาวเนี่ยถ้าเราไปต้มไฟเนี่ย ขึ้นไฟเนี่ยมันจะขมฉะนั้น บีบสดๆอย่างนี้จะอร่อยกว่าทีนี้ ลองมาชิมดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง นุ่มละลายในปาก ไม่อ้วนหรอก เชื่อผม จากการทดสอบของผมแล้วเนี่ยนะ กินหมูสามชั้นไม่อ้วน ไม่อ้วนเลยสักนิดเดียว ดูผมเป็นตัวอย่างแล้วกัน <laughs> รู้ไหมครับว่าการ ทานข้าวตอนเย็น มื้อดึก ทำให้อ้วน แต่การที่เรา ทานขนมหวานตอนดึกเนี่ยไม่อ้วนนะผมจะบอกให้ <laughs> ฉะนั้นตอนเย็นเนี่ยอย่าไปทานข้าวเยอะ ลดคาร์โบไฮเดรตลงแล้วก็หันมากิน โปรตีนหรือไม่ก็ กินอย่างอื่นแทนนะครับผมพิสูจน์มาแล้วครับตอนเย็นกินข้าวทีไรตื่นเช้ามาน้ำหนักเพิ่มทุกที แต่กินขนมหวานตอนกลางคืนไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับตื่นเช้ามาน้ำหนักก็ไม่ได้เพิ่มนะฉะนั้น กินได้ <laughs> ไปละ ไปทานข้าวก่อนดีกว่าขาหมูสูตรคุณพ่อสู้โควิด ต้มยำเลย สุดยอด